สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เขาขอคำคมนะคะว่าให้พี่ร้องเพลงหน่อยนะคะ วันนี้เสียงคอไม่ดีแป๊บนึงนะคะ ขอโทษทีนะคะ ขอขอโทษทีนะคะพอดีว่ากดผิดนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษดีค่ะ ขอโทษทีนะคะ
เลือกห้าสารอาหารธรรมชาติ
ตัวแรกที่เป็นผู้บ่าวธรรมกรลีลาก็อ่านผู้บ่อนจอนก้นคนชีวิตทำงานทำมันก่อนทำงานทำงานไปวันวันเวลาน้องเฮ็ดขี่วันจันทร์น้องน้ำน้องน้ำก็บ่บ้องกันตัวแรกคือเป็นผู้บ่าวธรรมกรลีลาก็อาจจะบ่อนจอนก้นคนชีวิตของน้ำทำมันก่อนทำงานทำงานไปวันวันเวลาน้องเฮ็ดขี่วันจันทร์น้องน้ำน้องน้ำก็บ่บ้องกันตัวแรกก็คือกันลากันนี้ก็อาจจะแปลกใจเรื่องก็ก็บาลายก็ ก็น่าก็น่าคือไก่เซนะ โอ้ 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 ขอแค่นี้ก็พอแล้วนะคะก็จะเป็นเพลงอื่น
กาแฟสดในซองเนี้ย ดมยังไงก็หอมหอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
อย่าไป
น่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน โอ้ โย โยไป โย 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 เธอเธอรักก็ไม่น่า โอ้ ไม่มันเกินมา ไกลไปไหนให้เอามาวง โอ้โอ้ ไปเราร้องไม่ได้ค่ะ แฟนผู้ใดรันน้องขอเรกบัญชีพร้อมเพย์หุ่นวันผู้ใดแล้วเด รับแรงไม่เจได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉันกลัวเพลอที่เป็น นัมเบอร์วันหวานใจ ว่าน่ารักกับใครโอ้ มันหลั่นลา บ๊ายบายครับ อย่าลืมมาติดติดตามกันด้วยนะ